สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสถานการณ์ไซเบอร์รอบโลก และเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ ผู้ฟังทุกท่านตามมาเลยครับ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกกันนะครับ บริษัท Blackbaud ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการซอฟต์แวร์คลาวด์ ตกลงที่จะจ่ายเงิน 3 ล้านดอลลาร์ เพื่อชำระค่าใช้จ่ายที่ถูกเรียกเก็บจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ที่ชื่อย่อว่า SEC โดยบริษัท Blackbaud เนี่ยมีการจ่ายเงิน 3 ล้านดอลลาร์ให้กับ SEC เนื่องจากไม่สามารถชี้แจง และเปิดเผยผลกระทบทั้งหมดของการโจมตีแรนซัมแวร์ในปี 2563 ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อลูกค้ามากกว่า 13,000 ราย และพบหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวประกอบด้วย องค์กรการกุศล มูลนิธิองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และมหาวิทยาลัยทั่วโลกจากสหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร และเนเธอร์แลนด์นะครับ Blackbaud เนี่ยมีการตกลงจ่ายค่าปรับให้กับ SEC โดยที่ไม่ได้เปิดเผยผลกระทบการโจมตีของมาแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ การจ่ายเงิน SEC เนี่ยเพื่อยุติข้อกล่าวหานะครับ หัวหน้าหน่วย Crypto Asset and Cyber Units ของ SEC Enforcement Division กล่าวว่าตามคำสั่งนะครับ พบว่า Blackbaud มีการล้มเหลวในการเปิดเผยผลกระทบทั้งหมดของการโจมตี Ransomware และบริษัทมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็วนะครับ ให้แก่นักลงทุนและก็ลูกค้านะครับ ซึ่งบริษัท Blackbaud ไม่สามารถทำได้นะครับ ส่วนเอกสารที่ Blackbaud ได้มีการยื่นรายงานต่อ SEC นั้นนะครับ มีเนื้อความว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีและลูกค้าสัมพันธ์ของ Blackbaud ทราบว่าแฮกเกอร์เนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลที่ละเอียดอ่อน แต่เขาก็ไม่สามารถรายงานให้ผู้บริหารทราบได้นะครับ ในรายงานได้ชี้แจงว่าบริษัทเนี่ยมีการขัดมาตรการและขั้นตอนการเปิดเผยข้อมูลที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งเนื้อหาข่าวนี้ก็ไม่ได้มีการบอกว่าเพราะอะไรนะครับ เจ้าที่ถึงไม่สามารถรายงานสถานการณ์ต่อผู้บริหารให้ทราบได้นะครับ ตามรายงานประจำไตรมาส 3 ของ SEC ในปี 2563 Blackbaud ถูกฟ้องคดีจากผู้บริโภคถึง 23 คดี ทั้งในสหรัฐอเมริกา แคนาดานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีและการละเมิดข้อมูลของมาแวร์เรียกค่าไถ่ ต่อมานะครับ เรามาพบกับข่าวที่ 2 กันนะครับ FBI ได้มีการแจ้งเตือนการโจรกรรมสกุลเงินดิจิตอลผ่านการเล่นเกมออนไลน์ FBI ได้มีการรายงานผ่านเว็บไซต์ ic3.gov นะครับ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 โดยในรายงานได้ระบุว่าอาชญากรไซเบอร์ใช้แรงจูงใจจากเกมออนไลน์ที่เล่นแล้วได้รางวัลหรือเล่นเพื่อหารายได้ มีเป้าหมายที่จะขโมยเงินดิจิตอลของผู้เล่นนะครับ โดยวิธีการของอาชญากรไซเบอร์หรือนักต้มตุ๋นนะครับ ได้ใช้วิธีการพูดคุยเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับเหยื่อ จากนั้นจะแนะนำเกมออนไลน์หรือเกมผ่านโทรศัพท์ที่ผู้เล่นสามารถหารายได้จากการทำกิจกรรมในเกม เช่น การทำฟาร์มเป็นต้นนะครับ แฮกเกอร์เนี่ยหลอกล่อว่ามูลค่าที่ได้จากการทำกิจกรรมเกมนั้นมีมูลค่าค่อนข้างสูง และผู้ตกเป็นเหยื่อจะได้รับคำแนะนำให้ซื้อสกุลเงินดิจิตอลและมีการสร้างกระเป๋าดิจิตอลเพื่อเก็บเงินเพิ่มอีกด้วยนะครับ โดยนักต้มตุ๋นจะหลอกเหยื่อว่าถ้าในกระเป๋าดิจิตอลยิ่งมีมูลค่าสูงเท่าไหร่นะครับ รางวัลที่จะได้รับจากเกมนั้นจะมีมูลค่ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงกลอุบายของแฮกเกอร์โดยเหยื่อจะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆเลยนะครับ แม้จะมีการจ่ายค่าธรรมเนียมพิเศษให้แก่แฮกเกอร์ก็ตาม ซึ่งทาง FBI ก็ได้เผยแพร่วิธีการป้องกันพื้นฐานมาให้นะครับ ดังนี้นะครับ 1. ผู้เล่นเกมควรระมัดระวังข้อความที่ไม่พึงประสงค์นะครับ หรือคำเชิญให้เล่นเกมที่มีการสัญญาว่าจะให้รางวัลที่เราสังเกตว่ามันดูเกินจริงนะครับ 2. นะครับ ให้สร้างกระเป๋าเงินดิจิตอลแยกนะครับระหว่างการใช้เงินในการจ่ายประจำวันกับสร้างกระเป๋าตังค์สำหรับใช้จ่ายสำรองนะครับ ควรจะแยกออกจากกันนะครับ ไม่ควรเอามาปนกันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเจอแฮกเกอร์ดูดเงินไปเนี่ย เราจะได้ไม่โดนดูดเงินไปหมดนะครับ ข้อ 3 นะครับ ใช้ตัวสำรวจบล็อกเชนของบุคคลที่ 3 เพื่อตรวจสอบว่ายอดเงินคงเหลือของกระเป๋าดิจิตอลเหลือเท่าไหร่ ข้อที่ 4 นะครับ ใช้ตัวตรวจสอบการอนุญาตใช้โทเค็นของบุคคลที่ 3 เป็นระยะนะครับเพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานเห็นว่าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันใดที่ได้รับอนุญาตให้บุคคลสามารถเข้าถึงกระเป๋าเงินดิจิตอลได้นะครับ และให้ยกเลิกการอนุญาตเหล่านั้นทั้งหมด ซึ่งบางทีเรามีการโหลดแอปพลิเคชันหรือเกมต่างๆ การเล่นครั้งแรกนะครับ จะมีหน้าที่ชื่อว่า policy ขึ้นมา เป็นด้านของนโยบายให้เราอ่าน เมื่อเรากดอ่านทุกอย่างแล้ว มันจะมีให้เรายอมรับข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่เรายอมรับเนี่ยทางบริษัทเกมหรือบริษัทแอปพลิเคชันก็อาจจะมีการเก็บอีเมล เก็บข้อมูลส่วนบุคคลจากมือถือเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ต่อไปข่าวที่ 3 นะครับ แก๊งขโมย iPhone ได้มีการแอบมองรหัสเครื่องและทำการดูดเงินเหยื่อหมดตัวเริ่มระบาดในประเทศสหรัฐนะครับ สำนักข่าว Wall Street Journal นะครับได้มีการระบุกลุ่มอาชญากรในสหรัฐรูปแบบใหม่โดยเริ่มพุ่งเป้าหมายกลุ่มผู้ใช้งาน iPhone ที่มีการเที่ยวผับบาร์ เมื่ออาชญากรได้รหัสผ่านเครื่องเหยื่อแล้วก็จะมีการเปลี่ยนรหัสต่างๆและมีการโอนเงินจากบัญชีเหยื่อรวมถึงอาจจะมีการเปิดบัตรเครดิตใหม่ของเหยื่อด้วยนะครับ ด้านตำรวจนะครับเชื่อว่าอาชญากรนี้ทำงานเป็นทีม โดยจะมีการเข้ามาชักชวนพูดคุยนะครับในระหว่างที่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยอาจจะมีการดื่มนะครับทำให้มีอาการเมานะครับและสติก็ไม่เต็มที่เหมือนกับที่เรายังไม่ได้เมานะครับทำให้ถูกชักชวนง่ายนะครับกลุ่มคนพวกนี้นะครับจะมีการแอบมองรหัสผ่านเครื่องและจะมีคนแอบถ่ายรหัสผ่านเครื่องจากด้านหลังนะครับเมื่อสบโอกาสหรือมีโอกาสนะครับก็จะขโมยโทรศัพท์จากเหยื่อไปโดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวเลยนะครับ และคนร้ายเมื่อได้มือถือมาแล้วเนี่ยจำเป็นต้องมีการเข้ารหัสให้ถึง iCloud ให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งการเปลี่ยนรหัส iCloud จะต้องได้รับการยืนยันการเปลี่ยนรหัสด้วยรหัสเครื่องเท่านั้นซึ่งเมื่ออาชญากรได้เครื่องมาแล้วนะครับการที่จะเปลี่ยนบัญชี iCloud ก็สามารถทำได้ง่าย เมื่ออาชญากรได้มีการเปลี่ยนรหัส iCloud นะครับก็จะมีการพยายามแสวงผลประโยชน์อื่นๆให้มากที่สุดอย่างเช่นการโอนเงินออกจากบัญชีหรือโอนเงินออกจากแอปธนาคารต่างๆ อาชญากรเนี่ยจะสามารถเข้าเช็ครหัสผ่านที่ถูกเก็บไว้ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iCloud Keychain นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้เก็บข้อมูลบัญชีและรหัสผ่านที่ผู้ใช้งานเนี่ยใช้ล็อกอินเว็บไซต์หรือแอปต่างๆไว้บน iCloud นะครับเพื่อความสะดวกสบายนั่นเองหรือบางกรณีที่ร้ายแรงกว่านั้นนะครับอาชญากรเนี่ยจะมีการเปิดบัตรเครดิตเพิ่มเติมเพื่อหาเงินจากเหยื่อเพิ่มนะครับ แน่นอนครับว่าการเปิดบัตรเครดิตณปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้นะครับผ่าน Mobile Banking หรือที่เรียกว่าเป็น Net Banking นะครับโดยโฆษก Apple เนี่ยได้ระบุว่าการที่จะป้องกันวิธีดังกล่าวนะครับควรเปิดใช้งาน Touch ID หรือ Face ID นะครับช่วยลดความเสี่ยงที่คนร้ายจะแอบมองรหัสผ่านเครื่องได้ ขณะที่คำแนะนำจาก Wall Street Journal ระบุว่าควรตั้งรหัสผ่านเครื่องให้เดาได้ยากขึ้นหากเป็นตัวเลขก็ตั้งให้ยาวหรือทางให้ดีนะครับก็ตั้งรหัสตัวเลขผสมกับตัวอักษรร่วมด้วยนะครับรวมถึงการพิจารณาแยกรหัสผ่านของธนาคารต่างๆไว้กับแอปพลิเคชันเก็บรหัสผ่านอื่นที่ไม่ใช่ Keychain นะครับหรือทางที่ดีที่สุดนะครับเราควรจะจดจำไว้ในสมองให้ได้นะครับไม่ควรจะมีการบันทึกผ่านแอปพลิเคชันช่วยจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับวิธีการที่ช่วยอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่ใช้รหัสผ่าน 2 ชั้นควบคู่กันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การใช้รหัสปลดล็อกโดยหมายเลขนะครับ เพิ่มอีกชั้นหนึ่งด้วยการปลดรหัสแบบใช้ลายนิ้วมือหรือว่าใบหน้า ก็จะช่วยให้การป้องกันมือถือเราให้แข็งแกร่งเพิ่มนะครับ สำหรับข่าวที่ 4 นะครับ เรามาดูกันครับว่าบริษัท Acer ของไต้หวันได้ถูกแฮกเกอร์เข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ บริษัท Acer ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของไต้หวัน ได้ยืนยันเหตุการณ์ของการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์สำหรับจัดเก็บเอกสารการซ่อมโดยไม่ได้รับอนุญาต ในแถลงการณ์ที่ Acer ได้แบ่งปันกับเว็บไซต์ Info Security ได้ระบุว่าบริษัทเชื่อว่าแฮกเกอร์ที่เข้ามาถึงเซิร์ฟเวอร์นั้นไม่ได้มีการละเมิดข้อมูลผู้บริโภคแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งผู้โจมตีบริษัท Acer ระบุว่าตัวเองชื่อว่า Kernelware นะครับ ได้ประกาศผลงานไว้ที่ฟอรัมนะครับเว็บมืดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในรายละเอียดระบุว่ากลุ่มแฮกเกอร์ดำเนินการโจมตีมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 และได้ขโมยข้อมูลมาถึง 160 จิก ซึ่งรวมถึงโฟลเดอร์ 655 รายการ และไฟล์จำนวน 2,869 ไฟล์ Kernelware ได้มีการเสนอขายข้อมูล XMR ที่ถูกกล่าวหาว่าได้ขโมยมานะครับ และมีการแสดงตัวอย่างที่จะเสนอขายได้แก่ รูปสไลด์นะครับ งานนำเสนอคู่มือทางเทคนิค ข้อมูลโครงสร้างพื้นฐาน เอกสารรุ่นผลิตภัณฑ์ และข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่ง Acer ไม่ได้ยืนยันว่าข้อมูลที่ทางแฮกเกอร์ได้โพสต์เนี่ยเป็นข้อมูลจริงหรือไม่นะครับ นายทีมช็อตรองประธานฝ่ายวิจัยและวิศวกรรมของไซกล่าวว่าการละเมิดข้อมูลดังกล่าว อาจจะสะท้อนถึงวิธีการเปลี่ยนแปลงการโจมตีมาแวร์เรียกค่าไถ่ยกตัวอย่างนะครับหลายบริษัทเนี่ยเลิกจ่ายค่าไถ่นะครับแฮกเกอร์เนี่ยก็ได้มีการปรับตัวโดยการมุ่งเน้นการขโมยที่มันมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ เช่นขโมยข้อมูลหมายเลข IP ที่ชี้ไปถึงบริษัทนั้นๆนะครับ นายอามินชามานะครับ วิศวกรด้านความปลอดภัยของ Sinoset นะครับ อธิบายว่าแม้ข้อมูลที่ได้รับอาจจะเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังจำเป็นสำหรับองค์กรในการดำเนินการตรวจสอบสถานะเพื่อยับยั้งการโจมตี และมีการรับประกันความปลอดภัยของข้อมูล โดยองค์กรเนี่ยจะต้องมีการควบคุมและป้องกันหลายชั้น เพื่อตรวจจับหรือบล็อกการโจมตีจากมัลแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ หรือในอนาคตเนี่ยหลายบริษัทเนี่ยควรจะมีการปรับปรุงพัฒนานะครับทั้งบุคลากรทั้งโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้มีการรองรับการโจมตีที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้น โดยการถูกละเมิดของ Acer เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ Do Control นะครับได้มีการเผยแพร่รายงานที่ระบุว่าบริษัทขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่ให้บริการด้านซอฟต์แวร์ หรือที่เรียกว่า Software as a Service มีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีจากมัลแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับแม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Acer นะครับที่บ้านเราจะคุ้นเคยกับการใช้คอมพิวเตอร์ Acer นะครับยังโดนเข้าถึงข้อมูลแบบโดยง่ายเลยนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ท่านผู้ฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง The Intelligence Channel ให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านฟังต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ